แห่ปราสาทผึ้ง ชุมชนบ้านนาแกเทศกาลออกพรรษา พอถึง เทศกาลออกพรรษานะครับ ชาวบ้านนาแกนะครับ ก็จะมีการ ทำต้น ปราสาทผึ้งนะครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน นะครับ ซึ่งออกพรรษาขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด นะครับ ของทุกปีนะครับ ชาวบ้านก็จะมีการ รวมกลุ่มกันนะครับทำต้นปราสาท โดย ใช้ ต้นกล้วยนะครับ กาบกล้วยนะครับ เป็น วัตถุดิบนะครับในการแกะสลัก สิ่งที่เราเห็นในการทำต้นปราสาท ผึ้งก็คือความสามัคคีความรัก นะของชาวบ้านของชุมชนนะครับ แล้วก็ได้เห็นฝีมือนะครับของปราชญ์ชาวบ้านในการแกะสลักหยวกกล้วยนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา ทุกๆปีนะครับ ซึ่งชาวบ้านนาแก ก็จะมีการ ทำต้นปราสาทผึ้งก่อนออกพรรษาหนึ่งวันนะครับที่ชาวบ้านนาแกปฏิบัติมาทุกปี นะครับ ก็จะมีการ หลังจากมีการทำต้นปราสาทผึ้งนะครับ ช่วงเย็นก็จะมีการแห่ต้นปราสาทรอบอุโบสถ นะครับ แล้วก็นำปราสาทนะครับผึ้งที่จัดทำขึ้นนะครับ ไปถวายพระภิกษุสงฆ์นะครับ ถวายเป็นพุทธบูชา ในเทศกาล ออกพรรษานะครับของชาวบ้านนาแกที่สืบทอดมาทุกปีนะครับ ครูเดช SD นะครับได้เก็บภาพบรรยากาศการ แห่ปราสาทรอบโบสถ์นะครับ หรือรอบอุโบสถนะครับซึ่งก็มีการแห่ เวียนอยู่สามรอบนะครับ ก่อนที่ จะนำต้นปราสาทผึ้งนะครับ ไปถวาย พระคุณเจ้านะครับหรือพระสงฆ์นะครับ ก็อนุโมทนาบุญนะครับมายัง ผู้ร่วมกิจกรรมและก็ เอฟ ซี นะครับผู้ติดตาม ช่อง YouTube ของครูเดช SD ทุกท่านนะครับ ใน วาระ โอกาสออกพรรษานี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรง นะครับ ในการใช้ชีวิต นะครับ ในการดำเนินชีวิตในยุคของโควิดนี้ นะครับ ให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ นะครับ
ฝั่งนู้นก็นั่งได้ด้วย นอนกอดนั่งหลังกันเลย ไม่ได้ไม่มีที่ เนาะ เดี๋ยวไม่ได้ที่ดีๆก่อนนั่งนานเลย พักตัวเยอะเลยออกพรรษา ขยับเข้ามาหน่อยใกล้ๆต้นอะไรครับ
พร้อมกันเลยครับ อิมินา
นาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ
คัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ